เมื่อครั้งที่ได้ขายของอยู่ที่สีลม เป็นพวกเครื่องหนัง วันหนึ่งได้แวะไปซื้ออุปกรณ์เพื่อมาผลิต ได้พูดคุยกับผู้ขายได้ทักมาว่ารู้สึกหน้าตาคุ้นๆ ถามไถ่ไปมาจึงรู้ว่าคุณพ่อเป็นเจ้าของโรงงานและมีหุ้นส่วน ภายหลังถูกหุ้นส่วนโกง และหุ้นส่วนได้จ้างมือปืนให้มาเก็บ มือปืนได้มาสืบถามพวกแม่ค้าที่ตั้งขายของอยู่หน้าโรงงานว่า เจ้าของโรงงานเป็นคนอย่างไร แม่ค้าต่างชมว่าเป็นคนมีจิตใจดีโอบอ้อมอารี ให้ตั้งขายของฟรีไม่เก็บค่าเช่า จากนั้นมือปืนจึงไม่รับงานนี้ มือปืนคนนั้นก็คือผมนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องน่าบังเอิญยิ่งนัก
ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ